ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เดี๋ยวเราจะขอไล่เลียงกันไปเลยค่ะว่าตอนนี้พื้นที่ไหนบ้าง ที่น้ำลดแล้วและการฟื้นฟูเป็นยังไงกันบ้าง คืออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เราเล่ากันมาตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมจนมาถึงตอนนี้อยากจะอัปเดตกันเป็นช่วงๆและเดี๋ยวจะไปดูกันว่าแล้วในอนาคตที่แนวโน้มของพายุที่มันจะเข้าสู่ประเทศไทยเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นไปเริ่มกันที่จังหวัดพะเยากันก่อน หลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดน้ำไหลหลากเข้ามานะคะ แล้วก็ท่วม
กลางดึก ฮะ
แต่ก็ครึ่งวันเท่านั้นค่ะ
ฮะ
น้ำก็ลดลง ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายหมดแล้วนะคะ การให้ความช่วยเหลือก็คือหลายหน่วยงานยังคงนำสิ่งของจำเป็นไปมอบให้กับทาง นักศึกษาและก็ประชาชนที่อยู่ที่บริเวณมหาวิทยาลัยพะเยา เพราะจุดนั้นเป็นจุดที่เกิดน้ำท่วมและได้รับความเสียหายสูงที่สุดนะคะ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ทำการฟื้นฟูสถานที่ โดยเฉพาะหอพักนักศึกษาเนี่ยค่ะ เป็นหอพักที่ ได้รับผลกระทบเยอะสุด ทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มค่ะ ก็เลยทำให้การให้ความช่วยเหลือนั้นก็ถือว่าทุกอย่างน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้แทบจะเต็มร้อยแล้วค่ะ
คือนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยซึ่งพักอยู่บริเวณหอพักเนี่ยก็ได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับแล้วก็ในช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดฟื้นฟูเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ขณะเดียวกันนะฮะเจ้าหน้าที่ร้านอาหารในมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยก็จัดทำข้าวกล่องมาแจกจ่ายน้องๆนิสิตที่ประสบภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ด้วยเพราะว่าด้วยมาทำงานเนี่ยร้านค้าเนี่ยแม้ตัวเองจะประสบภัยนะ
ค่ะ
แต่ก็มีน้ำใจงามทำอาหารกล่องมาแจกจ่ายเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยฟื้นฟูมาบิ๊กคลีนนิ่ง
น้องๆนิสิตหลายคนเหมือนกันนะคะที่อยู่ในหอพักก็เล่าเหตุการณ์เหมือนกันบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจนทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกกังวลเหมือนกันค่ะเขาก็มองว่าถ้าสถานการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยๆครั้งเนี่ยพวกเขาคงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากขึ้นกว่านี้อย่างกรณีการจอดรถจักรยานยนต์ซึ่งปกติแล้วนิสิตเนี่ยเขาจะใช้รถจักรยานยนต์กันเยอะมากเขาก็บอกว่าในส่วนของรถจักรยานยนต์คงจะหาที่จอดใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะขณะเดียวกันการเฝ้าระวังเตือนภัยท่านนายอำเภอท่านบอกเลยว่านายอำเภอเองก็ประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านสถานีอุตุนิยมวิทยาต่างๆเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะสาเหตุของน้ำที่เกิดขึ้นคุณรัฐพลนราดิศรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านบอกว่าหลังจากที่ท่านไปดูการฟื้นฟูแล้วหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันว่ากรณีนี้มันเป็นการเบี่ยงเบนของทางน้ำหรือเปล่าท่านบอกว่าสาเหตุมันก็มาจากหลายอย่างนะคะส่วนหนึ่งก็คือน้ำหลากดังนั้นท่านก็ต้องดูด้วยว่าถ้าฝนตกลงมาหนักๆอีกเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่ไปกีดขวางทางน้ำเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปค่ะ